สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็จะกลับมารีวิวคุชชั่นอีกเช่นเคยค่ะ และคุชชั่นที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูพร้อมกับการทดสอบผลลัพธ์ของงานผิวก็คือคุชชั่นของ RAN นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ ว่าคุชชั่นตัวนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
RAN Perfect Glow Cushion SPF 50+ PA4+ เป็นคุชชั่นที่จะให้ความเบาสบายผิว เพราะเขาใช้เทคโนโลยี Airy Fixer ที่จะช่วยให้เนื้อคุชชั่นติดผิวได้แนบสนิทผิวมากขึ้น และยังมอบความเบาสบายผิวให้เราอีกด้วยค่ะ และยังมี Hyaluronic Acid ที่จะช่วยเพิ่มและกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานตลอดทั้งวัน เหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแห้งมากๆเลย นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ และช่วยให้ผิวแข็งแรงกระจ่างใสมากขึ้น ด้วย Chamomile Extract และยังมี Centella Extract ที่จะช่วยลดการอักเสบ ลดการระคายเคือง และช่วยปลอบประโลมผิว ยังไม่หมดนะคะ เขายังมี Salicylic Acid ที่จะช่วยลดการอักเสบของสิว และช่วยลดการระคายเคือง ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน คุชชั่นรุ่นนี้มาด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกันค่ะ สีที่เราใช้ก็คือ 402 Medium Light เหมาะกับสีผิวขาวปานกลาง นอกจากจะให้ผิวที่สวยแล้วนะคะ เนื้อพัฟต้องบอกว่าเนื้อนุ่มมากๆ เขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมที่มาพร้อมกับถาด warm cushion จะทำให้ได้งานผิวที่สวยเป็นธรรมชาติมากขึ้น เป็นคุชชั่นที่ friendly เหมาะกับทุกสภาพผิว แม้ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้การทดลองในสัตว์ ปราศจากน้ำหอม ปราศจากส่วนผสมที่มาจากสัตว์ ปราศจากพาราเบน และปราศจากแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
มาเจอกันที่หน้าสดแบบนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องมาลงคุชชั่นบนผิวให้ทุกคนได้รู้กันแล้วค่ะ แน่นอนว่าเราลงเฉพาะครีมบำรุงผิวแล้วก็ครีมกันแดด ไม่ได้ใช้ primer ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ใดๆช่วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนได้เห็นงานผิวที่ได้จากคุชชั่น RAN ตัวใหม่จริงๆค่ะ ตลับของเขามีความเบาแล้วก็จับถนัดมือมากๆเลยนะ ทุกคนจะบอกว่า ให้กดลงไปแค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่ากดลงไปในปริมาณเบาๆแบบนี้ก็ได้เนื้อคุชชั่นออกมาที่เยอะมากๆแล้วนะ แล้วก็ทำให้เนื้อคุชชั่นมีการกระจายตัวบริเวณแผ่นรองตรงนี้เลย เห็นไหมคะว่าเนื้อคุชชั่นน่ะมีความปกปิดผิวที่ดีมากๆเลยนะ อันนี้ใช้ในปริมาณการกดแค่1ครั้งนะ ก็ค่อนข้างที่จะทั่วใบหน้าแล้ว และนี่ก็เป็นการลงผิวแค่1รอบนะ กดคุชชั่นแค่1ครั้ง แล้วก็ลงบางๆทั่วใบหน้าค่ะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมาย เราว่าใช้แค่1ครั้งก็พอแล้วนะ แต่สำหรับเราที่มีปัญหาฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำรวมถึงมีริ้วรอยใดๆที่ต้องการการปกปิดนะคะ เราก็จะขอลงเพิ่มอีก1รอบ ตัวพับของเขามีความนุ่มกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แทบๆตัวคุชชั่นบนผิวได้ง่ายนะ แต่ก็จะมีเหมือนกันนะที่เขาจะเป็นรอยขอบของพับได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะกดคุชชั่นลงบนผิวเนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะคะ ให้ไม่เห็นรอยของ พับอยู่บนใบหน้าของเรา และนี่ก็เป็นงานผิวที่ได้จากการลงคุชชั่น 2 รอบในปริมาณที่พอดีพอดีไม่ได้กดแรงจนหนาเกินไปนะคะ จะเห็นว่าเขาให้การปกปิดใต้ตาที่มันคล้ำๆได้ดีมากๆเลยอะแล้วก็บริเวณฝ้ากระจุดด่างดำที่เรากังวลนะทุกคน มันดูเบลอดูหายไปเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยแบบคอนซีลเลอร์เลยอะมัน work มากจริงๆค่ะ แต่เวลาลงบนผิวก็จะมีข้อที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อคุชชั่นของเขามีความเกลี่ยง่ายบางเบา มันแทบจะลื่นไปกับผิวเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาที่จะต้อง tap ลงบนผิวให้นานสักนิดนึงจนกว่าจะไม่เห็นรอยพับบริเวณใบหน้าของเรานะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เนื้อคุชชั่นไม่ติดผิว แล้วก็จะเป็นคราบระหว่างวันได้ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปเซตผิวให้เรียบร้อยแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ และนี่ก็เป็นงานผิวที่ได้จากการใช้คุชชั่น RAN สูตรใหม่สูตรสีฟ้าสูตร glow นั่นเองนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบผลลัพธ์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยว่าผลที่ได้ตลอดทั้งวันจะเป็นยังไง และในท้ายคลิปนี้ก็จะมีการสรุปผลการใช้คุชชั่นตัวนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงตรงแล้วนะคะ สภาพผิวที่ได้ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จเซตผิวเสร็จนะ ก็จะได้ลุคแบบนี้เลย อันนี้เราไปเซตผิวด้วยแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ ก็ได้ผิวที่เป็นแบบนี้เลยทุกคน จะบอกว่าคุชชั่น RAN เขาให้เนื้อที่แบบสบายผิวมากๆ เนื้อสัมผัสดี เบลอรูขุมขน แล้วก็ปกปิดพวกจุดด่างดำ รอยดำจากสิวฝ้ากระได้ดีมากๆเลยนะคะ ผิวหน้าเรียบเนียนไม่ต้องพึ่ง primer เลยอะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เลยนะ ปกปิดดีมากๆ ตอนนี้ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องออกไปทำธุระข้างนอก แต่คิดว่าวันนี้น่าจะได้ใส่แมสล่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตงานผิวให้ได้ดูกันนะคะ อัปเดตงานผิวตอนนี้ก็คือร่องริ้วรอยมีความตกร่องมากขึ้นนะ แล้วก็บริเวณในส่วนของ ร่องแก้มก็มีนิดหน่อย แต่ว่าถือว่าไม่ได้เยอะมากมายนะคะ และงานผิวก็ยังดูสวยดูกระจ่างใส ผิวยังไม่ drop นะ แล้วก็ผิวก็ไม่ได้มีความมันใดๆ ก็อันนี้ก็อาจจะเกิดจากการที่เราเซตแป้งช่วยด้วยค่ะ มาอัปเดตผิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ตอนนี้ตอนบ่ายโมงตรงแล้วนะคะ ก็ออกไปทำธุระข้างนอกมา แต่ว่าอยู่ในห้องแอร์นะ ยังไม่ได้เจอสภาพอากาศที่มันร้อนอบอ้าวเลยนะคะ จะเห็นว่าผิวหน้ามีความกระจ่างใส ยังมีความเรียบเนียน แล้วก็ มีความผ่อง มีความเล่นแสงแบบ glow ๆนะ เป็นผิว glow แล้วก็ผิวไม่มันด้วยนะคะ จะบอกว่าคุชชั่นตัวนี้เบาสบายผิวมากๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะลงไปถึง2รอบนะ แต่ก็ยังให้ความรู้สึกเบาสบายผิว แล้วก็ให้การปกปิดที่ดีมากๆอยู่ค่ะ เรื่องของการตกร่องริ้วรอยก็ยังเท่าๆเดิมกับตอน 10 โมงนะคะ ก็ไม่ได้มีตกร่องอะไรเพิ่มเติม แล้วก็หน้ายังไม่ได้เป็นคราบนะ จะมีความมันบริเวณจมูกนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่ายังสบายผิวอยู่ยังไม่ต้องซับหน้า และนี่ก็เป็นการอัปเดต จนครบ 8 ชั่วโมงที่เราจะทำการทดสอบให้กับทุกคนได้ดูกันแล้วนะ ตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ จะเห็นว่าสภาพผิวหน้ายังไม่ drop เลยนะ ยังมีความกระจ่างใส แล้วก็ความมันมีน้อยมากๆ เรียกได้ว่าไม่ต้องซับหน้าเลยก็ได้นะคะ จากที่เราดูในกระจกค่ะ ก็คือ ผิวโอเคเลยนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องของการตกร่องริ้วรอยก็ไม่ได้มีเพิ่มขึ้นนะ จะมีความมันเล็กน้อยตรงบริเวณจมูกแล้วก็หน้าแก้มที่เป็นช่วง T-zone นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซับหน้าให้ดูกันด้วยว่าพอซับหน้าแล้วสภาพผิวที่ได้จะเป็นยังไง และนี่ก็คือคุชชั่นที่ติดมากับกระดาษทิชชู่ที่เราซับหน้าไปนะคะ จะเห็นว่าติดออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่บนใบหน้าเราค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็พอซับแล้วอะค่ะ จะเห็นว่าเขาก็มีความเป็นคราบนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคราบแบบน่าเกลียดอะไรนะคะ ยังสามารถออกไปใช้ชีวิตได้อยู่นะ เรื่องของริ้วรอยก็ไม่ได้เน้นให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหลังจากที่ซับหน้ามันไปแล้วก็มีความเบาสบายผิวมากขึ้นด้วย แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใส่แมสเลยทั้งวันนะคะทุกคน แล้วก็อากาศเนี่ยเริ่มจะเย็นมากขึ้นแล้วนะ ถ้าใช้คุชชั่นตัวนี้ในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าวเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่าในวันที่ต้องใส่แมสและเจอสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อคุชชั่นเขาค่อนข้างที่จะมีความลื่นแล้วก็ติดผิวได้ยากสักนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้ใส่แมสก็จะไม่เจอปัญหานั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปผลลัพธ์จากคุชชั่น RAN สูตรใหม่ตัวนี้กันนะคะว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทดสอบให้ทุกคนได้ดูไปต้องบอกเลยว่า ประทับใจในคุชชั่นตัวนี้มากๆเลยนะคะ และก่อนที่เราจะมาสรุปผลให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ เราทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ในหลายๆรูปแบบทั้งการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปในวันที่ใส่แมสและในวันที่ไม่ได้ใส่แมสรวมถึงการใช้ควบคู่กับไพรเมอร์รวมถึงคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ การใช้งานจริงๆ แบบที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรเลยอย่างที่ทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ ก็สรุปได้เลยว่าเป็นคุชชั่นที่ดีเกินราคาจริงๆค่ะสำหรับเรื่องของงานผิวนะคะ เขาให้งานผิวที่ glow ได้จริง แต่ว่าสำหรับใครที่มีผิวค่อนข้างที่จะมัน ถ้าอยากจะลองใช้จริงๆเนี่ยเราอยากจะให้เซตแป้งควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดเราเองเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำเราก็ต้องใช้การเซตแป้งควบคู่ไปด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อคุชชั่นเขาจะมีความนุ่มลื่น จะกลืนไปกับผิวค่อนข้างยาก ติดผิวค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถทำให้เขาติดผิวได้ดีได้แน่นมากขึ้นด้วยการ tap tap บนผิวจนกว่าตัวคุชชั่นจะไม่เห็นเป็นรอยของพับบนใบหน้าของเราแล้วนะคะ ก็จะทำให้ตัวคุชชั่นของ RAN ตัวเนี้ยติดผิวยาวนานตลอดทั้งวันเลย เราชอบที่เนื้อคุชชั่นของเขาเกลี่ยง่ายเบาสบายผิวมากๆนะ แล้วก็ให้การปกปิดได้ในระดับกลางจนถึงระดับ full coverage เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นคุชชั่นที่ทำหน้าที่ในการปกปิดผิวได้ดี ในขณะที่ก็ยังให้ความรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสของเขาบางเบาไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลย นอกจากจะให้การปกปิดจุดด่างดำฝ้ากระใดๆแล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆด้วย ใช้แล้วรู้สึกเบาสบายผิว ให้ความชุ่มชื้น ให้ผิวฉ่ำ glow ตลอดทั้งวัน ใช้แล้วไม่รู้สึกว่ามันมีความระคายเคืองผิว แล้วก็ไม่ได้เกิดการอุดตันเลยค่ะ finish ผิวที่ได้ก็คือสวย glow เล่นแสงมากๆเลยนะคะ สีที่เราเลือกใช้ก็พอดีกับผิวเป๊ะๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการการปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำใดๆนะคะ ก็ลงผิวแค่รอบเดียวก็ได้ผิวที่ดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติละค่ะ และคุชชั่นตัวนี้ก็มาพร้อมกับการป้องกันผิวจากแสงแดดนะด้วย SPF 50+ PA+++ นะคะ แต่ว่าเราก็ยังมั่นใจกับการใช้ครีมกันแดดลงก่อนที่จะใช้คุชชั่นตัวนี้อยู่ดีนะสำหรับสาวๆที่มีริ้วรอยร่องลึกแบบเรานะคะ เขาก็จะมีการตกร่องบริเวณรอบดวงตาแล้วก็บริเวณร่องแก้มได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใช้นิ้วมือ tap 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 ไปอะค่ะ พวกการตกร่องใดๆมันก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเน้นไว้แทบจะทุกคลิปของการใช้คุชชั่นเลยก็คือใครที่มีริ้วรอยนะ อย่าใช้คุชชั่นในปริมาณที่หนาเกินไปค่ะ แค่2รอบนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ข้อดีของคุชชั่นตัวนี้มีเยอะมากเลยนะคะ แต่เราก็จะมีข้อที่จะให้ทุกคนได้กลับไปพิจารณานิดนึงเนาะ เป็นข้อชวนคิดละกันว่าคุชชั่นตัวนี้เขามี finish ผิวที่ให้ความเป็นผิว glow ก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะลื่น เพราะฉะนั้นเนื้อคุชชั่นของเขาอ่ะจะติดแมสได้ง่ายมากๆ และเวลาติดแมสก็จะทำให้ ผิวของเราเป็นคราบ รวมถึงมีการเน้นรูขุมขนให้ชัดมากขึ้น เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เราใส่แมสแล้วผิวมันเป็นคราบ เขาจะมีลักษณะนี้เลย ก็คือเราจะเห็นเนื้อคุชชั่นหรือว่าตัวแป้งที่เราใช้เซ็ตผิวอะมันตกร่องรูขุมขน ก็จะทำให้เห็นรูขุมขน แล้วก็เห็นร่องริ้วรอยได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุชชั่นตัวนี้เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วก็ในวันที่ไม่ได้ใส่แมส ถ้าต้องการออกงานต้องการผิวที่กริบไม่เป็นคราบเวลาที่เราซับหน้า การใช้รองพื้นก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะและนี่ก็เป็นข้อสรุปจากการใช้คุชชั่น RAN สูตรใหม่จากประสบการณ์ใช้ตรงของเราเองนะคะ ไม่ได้อ้างอิงสภาพผิวใครใดๆ เกิดจากประสบการณ์การใช้ของตัวเองล้วนๆเลย ถ้าใครได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็เอามาเล่าให้เราฟังได้นะคะ แลกเปลี่ยนกัน หรือว่าใครจะมีวิธีใช้ที่ทำให้เขาไม่เป็นคราบได้ง่าย ก็เอามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์กับใครที่กำลังสนใจคุชชั่นตัวนี้อยู่ แต่ว่ายังลังเลนะคะ ก็จะได้เป็นข้อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาคุชชั่นที่ให้ผิว glow สวย แล้วก็ไม่หนักผิว ให้ความรู้สึกสบายผิวตลอดทั้งวัน คุชชั่นของ RAN ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Junjaowkha review นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review เสมอมาเลย แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปค่ะ